ศึกขีปนาวุธปะทะเดือดรัสเซียช่วยเทคโนโลยีอินเดียความเร็วไฮเปอร์ซาวด์ขณะที่เจ็ดยักษ์ยุโรปงัดภาคพื้นดินยิงไกลกว่าพันกิโลเมตรจากที่มีการรายงานค่ะถึงการเสริมสร้างประสิทธิภาพอาวุธของสองมหาอำนาจโดยล่าสุดรัสเซียค่ะกำลังพิจารณาผลิตขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยใกล้เพิ่มขณะที่ฝั่งตะวันตกเองก็มีข้อตกลงร่วมกันถึงขีปนาวุธที่มีระยะการทำงานไกล หนึ่งพัน กิโลเมตร ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องถึงการผลิตขีปนาวุธโดยเว็บไซต์ท็อปวอลค่ะมีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลไว้ว่าเทคโนโลยีรัสเซียถ่ายทอดในระหว่างการพัฒนาระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือบรามอสรวมกันกับอินเดียได้ก้าวกระโดดครั้งสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ด้านจรวดนิวเดลีมีการผสมผสานอาวุธนี้เข้ากับสื่อต่างๆกำลังปรับปรุงให้ทันสมัยและค่อยๆเปิดตัวสู่ท้องตลาดผู้นำอินเดียกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่คล้ายกันเมื่อมีการนำโปรแกรมบรามอส สอง ไปใช้โดยหวังว่าจะมีความก้าวหน้าในด้านไฮเปอร์ซาวด์การเจรจาระหว่างอินเดียและรัสเซียเกี่ยวกับบรามอส สอง ดูเหมือนจะไปจนถึงจุดสิ้นสุดความฝันเกี่ยวกับไฮเปอร์ซาวด์ต้องหยุดชะงักลงโดยมีการระบุเอาไว้ในเอกสารเผยแพร่ของ ไอ ดี อาร์ ดับเบิลยู โดยในเอกสารดังกล่าวค่ะมีการระบุว่าบรามอส สอง เดิมทีได้รับการออกแบบให้เป็นการดัดแปลงขีปนาวุธร่อนเซอร์คอนของรัสเซียใหม่ อย่างไรก็ตามมอสโกพร้อมที่จะช่วยเหลือในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่โดยมีการจำกัดค่ะความเร็วการบินไว้ที่ หก มัคในขณะที่เซอร์คอนค่ะอยู่ที่ แปด มัคดังนั้นสหพันธรัฐรัสเซียจึงไม่ต้องการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีของเครื่องยนต์แรมเจ็ตที่ได้รับการปรับปรุงซึ่งหากไม่มีเทคโนโลยีดังกล่าวบรามอส สอง ก็จะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบที่ลดขนาดลงโดยสื่อมวลชนของอินเดียกล่าวว่าความไม่เต็มใจของรัสเซียในการแบ่งปันเทคโนโลยีสำหรับส่วนประกอบที่สำคัญนี้เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับบรามอส สอง ค่ะได้รับการพัฒนาให้เป็นขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงต่อต้านเรือที่คล่องแคล่วโดยมีระยะการบินที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตรขณะที่ฝ่ายประเทศในยุโรปจำนวนหนึ่งค่ะก็มีการตั้งใจที่จะผนึกกำลังเพื่อสร้างอาวุธภาคพื้นดินที่มีพิสัยการยิงมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยเป็นส่วนหนึ่งค่ะของโครงการ อี แอล เอส เอ European Long Strike Approach ตามที่มีการระบุเอาไว้ค่ะในสื่อสิ่งพิมพ์ Force Operation กลุ่มพันธมิตรนี้จะประกอบด้วยรัฐในยุโรป เจ็ด รัฐค่ะได้แก่ฝรั่งเศส สเปน เยอรมนี สวีเดน อังกฤษ อิตาลี และโปแลนด์ ซึ่งก็มีการค่ะบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ในระหว่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของสามเหลี่ยมไวมาซึ่งประกอบด้วยวอร์ซอ เบอร์ลิน และปารีส ตามพอร์ทัลเทคโนโลยีกองทัพบกค่ะ ข้อตกลง อี แอล เอส เอ ควรที่จะมีการลงนามในการประชุมสุดยอด นาโต ที่กรุงวอชิงตันในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ในฐานะการมีส่วนร่วมของยุโรปในการป้องกันโดยรวมของประเทศพันธมิตร โดยผู้ริเริ่มโครงการค่ะก็คือกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการเปิดตัวโครงการมากมายค่ะสำหรับการพัฒนาปืนใหญ่จรวด โดยคำนึงถึงประสบการณ์ของสงครามค่ะในนากอโนคาราบักและยูเครน ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ที่ในงานจะมีการเปิดตัวบนพื้นฐานของขีปนาวุธล่องเรือ แอล ซี เอ็ม จาก เอ็ม บี ดี เอ ซึ่งก็เป็นต้นแบบของการนำเสนอในนิทรรศการ Eurosatory สองพันยี่สิบสี่ โดยมวลของมันค่ะจะอยู่ที่อย่างน้อย หนึ่ง ตันครึ่ง ความยาวประมาณ หกจุดห้า เมตร พร้อมกับเครื่องยนต์ปล่อย และก็ระยะการบินมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร อย่างไรก็ตามก็จะต้องมีเครื่องยิงรุ่นใหม่ค่ะที่มีขนาดใหญ่กว่า ตัวอย่างเช่น เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ MLRS ซึ่งสามารถที่จะยิงกระสุนได้ยาวถึง สี่ เมตร